บ เริ่มแล้วครับกับขบวนสัตว์ป่าพาเหรดที่ทางสวนสัตว์เชียงใหม่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวตลอดทั้งเดือนธันวาคมโดยจะขนเอาสัตว์น่าฮักน่าฮักสัตว์แปลกที่อยู่ในกรงออกมาเดินขบวนตามถนนคุณผู้ชมสามารถที่จะได้สัมผัสป้อนอาหารและถ่ายรูปตัวได้อย่างใกล้ชิดเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจโดยเฉพาะละออนลูกหลานของเฮาครับทั้งนี้ทางสวนสัตว์เชียงใหม่จะจัดให้เดินขบวนวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์วันละ2รอบ 11 โมงเช้ากับบ่าย 2ก็ขอเชิญชวนไปแอวกันได้ครับ
น่ารักนักหนา แต่ฉันว่าเธอน่ารักกว่า
ทำไมถึงพาฉันมาดูลิง
ลิงจักจักก็มันรักจริงๆ
ทำไมถึงพาฉันมาดูควาย
ควายถึงงิดก็มันคิดถึงไง
ทำไมถึงพาฉันมาดูช้าง
ช้างเธอมอก็เพราะชอบเธอมั้ง
ทำไมถึงพาฉันมาดูปลา
ปลาแฟนกันเน้น เป็นแฟนกันนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้สวนสัตว์เชียงใหม่ของเรานะครับ ก็ได้จัดการในเรื่องของขบวนสัตว์ป่าพาเหรดนะครับ ซึ่งสัตว์ป่าพาเหรดในครั้งนี้ครับก็เป็นการเชื่อมโยงในระหว่างของสมาคมอาเซียนนะครับ ที่เราจะเป็นการ เปิดประตูสู่อาเซียนทั้งหมดนะครับ ซึ่งขบวนของเราก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ในเรื่องของช้างนะครับ แล้วก็มัสคอตแล้วก็สาวงามนะครับ ในเรื่องของอาเซียนต่างๆนะครับ ขึ้นใหม่แล้วก็จะเป็นเรื่องของสัตว์ต่างๆนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยเพนกวินนะครับ แล้วก็มาแพะแกะ งูแล้วนกมาคอที่สวยงามนะครับ ซึ่งสวนสัตว์เชียงใหม่ก็จะเปิดในเรื่องของสัตว์ป่าพาเหรดนี้วันละ2รอบนะครับ เฉพาะเสาร์อาทิตย์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิการอบแรกนะครับ แล้ว 14 นาฬิกาเป็นรอบที่2นะครับ นอกจากนี้นะครับ ครอบครัว แพนด้านะครับ 3 ตัวนะครับ ช่วงหลินหุ้ย แล้วก็หลินปิง ได้ออกมาสู่หลังบ้านแล้วนะครับ ซึ่งอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเที่ยวชมมาดูความน่ารักของสัตว์ต่างๆนะครับ มีสามารถที่จะสัมผัสได้ใกล้ชิดนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยสัตว์พวกนี้จะอยู่ห่างจากเรานะครับ ในครั้งนี้อยากจะให้ทุกท่าน ได้มาสัมผัสอย่างใกล้ชิดกับสัตว์ต่างๆนะครับ
ไม่ว่าตัวมันจะเล็กกระจิตริดหรือตัวใหญ่จนมันบังอะไรมิดไม่ได้คิดทำเป็นติดเลยสักนิดไม่ได้คิดจะทำตัวเพื่อชีวิตแต่ว่าเขาต้องการรักใครสักนิดเหมือนที่ฉันต้องการรักจากเธอ
ทำไมถึงพาฉันมาดูลิง
ลิง